พ่อมึงตาย โหน้องบัมแล้วเซวะวินนี้แพ้ว่ะยาก โทษทีน้องชาย เหลือเท่าไหร่ ดูส่งน้องกูน่าจะล้มไปแล้ว น้องกูยังไม่ล้มหรอเป็นไปได้ เฮ้ย ปั้น ปั้นปั้น ไปเอาเหรียญ
Yeah, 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 yeah. Bangkok is right here. It's P90 real flow motherfuckers. Huh. What the fuck you talking about? Yeah, real ไม่ real แล้วเป็นควยอะไรอ่ะ เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ เดี่ยวไม่เดี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะใครจะเอี่ยวไม่เอี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
ปั้นตายวะ
เพลงอย่างห่วยแล้วมึงอวยอะไรอ่ะ พวกเฮงซวยไม่เป็นควยอะไรอ่ะตะกะอย่างป่วยมึงเป็นควยอะไรอ่ะ พวกหัวควยมึงเป็นควยอะไรอ่ะ
แพ้ไหม
Everybody put your motherfucking hands up once again. It's P90 in the lane เบื่อพวกขี้ fake in the game หนึ่งเดือนปล่อยทีแล้วบอกวันๆทำแต่เพลง I know you lot in the fame ปล่อยกี่เพลงออกมามึงก็ soft and the same. Hold your clock, let's do the aim. Act เป็นบอสแค่ลูกกระจอก in the main ตอนกูสอนไอสัตว์มึงอย่าแทรก ถ้าไม่เสือกคงไม่ชิบหายแต่แรก เดินดีๆเสียมาทุกกระแทกมึงก็รู้พี่น้องกูมีอยู่ทุกละแวกทำเป็นเก่ามีคมมีแฝกสุดท้ายเหงาในดงอีแอบเอาไหนใครบอกกูไม่มีแดกแต่แม่งแปลกชิบหายเสือกเหลือมีแจก
น้อง ใจเย็นเหลือเยอะ โดนลำ จะลำในวงมา
เมียมึงไหวไหมรำคาญคิดทีเรียโลกไหลมาทำงานแล้วอยู่ไหนไหนอย่าตำนานขี้ขาดที่ไหนตรงใจหรือสันดานหน้าทุกคนมีดินไว้ให้กบ
เฮ้ยเฮีย รู้ได้ไงวะ เฮ้ย
ชื่อเสียงเงินไม่ได้มีไว้ให้กดอยากได้อะไรอะเอาไปให้หมดใส่หัวไปไวๆจะได้จบ yeah real ไม่ real แล้วเป็นควยอะไรอะเกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอะเดี่ยวไม่เดี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอะใครจะเอี่ยวไม่เอี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอะเพลงอย่างห่วยแล้วมึงอวยอะไรอะพวกเฮงซวยไม่เป็นควยอะไรอะตักกะอย่างป่วยมึงเป็นควยอะไรอะพวกหัวควยมึงเป็นควยอะไรอะ
เอาเลย ตัด
เฮ้ยเฮียแต่กูว่าถ้าเกิดตอนนี้ด่าพวกมึงไปแม่งก็โคตรไร้ประโยชน์เลยด้วยสัตว์เหตุบ้านการเมืองแม่งกำลังไม่ดีเว้ย
ปั้นให้พี่เล่นก่อน เจ็บ
เดี๋ยวน้องๆเขาแม่งก็ไม่พอใจอีกไอ้เฮียเอางี้ดีกว่า โย่ อยากให้นายกค่อยๆพูด
น้องพี่มาตามนะ
ประชาชนผอมค่อยๆสู้ทำเป็น
ตัวนั้นเจ็บอยู่พี่จ่ายไปทีนึง
act แม่งไม่ค่อยกู้อยากเอาตีนยีหน้าแล้วก็ค่อยๆลูบคุยอะไรอ่ะไปยุทธประวิตรฟังประชาชนกันสักกันนิดแค่ออกมาเตือนให้ฉุกให้คิดเสือกยิงเป็นชุดในระยะประชิด
น้องพี่บัส พี่ปล่อยนะ ตัดนะ
เรียนสูงๆเพื่อไปเป็นขี้ข้าเอาลิ้นเลียตีนสมเพศที่ว่ารอแต่หีแต่กลีบที่อ้าวัคซีนกูไม่ฉีดกูอยากจะฉีดที่หน้า
นี่มันไม่เหนื่อยเหรอวะเฮีย ตัดให้
บอกเลิกทาสตั้งแต่ที่ห้าแม่งเอากันมั่วลูกผัวที่บ้าลักพาตัวกลางแดดที่จ้าข้าอยากได้บัลลังก์ตายเถิดพี่ข้าเรื่องบนสวรรค์ในวิมาน
หัวเท้านะ
เรื่องราชาเข้าสู่นิพพาน ที่พูดนี่มันแค่นิทานไม่เชื่อว่าน้องคนใดจะจิตใจสุดพิการโกหกไปทั่วทุกทิศทาง
น้องพี่เหลือสี่
ไม่สนใจพวกคำวิจารณ์เซ็นสัญญาเลือดยาวิการแล้วก็ให้คาพอเพียงส่งสำเนียงเป็นนิยามโย่ไม่ทำงานมึงเป็นควยอะไรอ่ะบำเหน็จบำนาญมึงเป็นควยอะไรอ่ะในสันดานมึงเป็นควยอะไรอ่ะไอ้พวกขี้ค้านมึงเป็นควยอะไรอ่ะ
ท้อว่ะ น้องพี่เจ็บอ่ะ ลูกตัดนะยังไม่เป็น ไม่เป็นไร เหลือ2,000แล้ววะ
รัฐบาลมึงเป็นควยอะไรอ่ะราชการมึงเป็นควยอะไรอ่ะนักร้องดารามึงเป็นควยอะไรอ่ะพระราชามึงเป็นควยอะไรอ่ะ
พอ โอ้ยเชี่ยไม่เข้ามาหากูสองตัวน้อง น้องเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อน
ฮะ ก็นุ้ยพูดมากอะทำไมมันคนที่พูดยากอะ
เออ
เอาไปทำไม
สงสัยเจอกูลูกว่ายัดแม่ต้องโดนตีนกูลูบหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ่องคราวนี้ถึงตากูเล่นบ้างเก็บปามกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องไปโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตรงกูคุยอะไรอะขอพี่กู6 ล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหม
เอาไปทำไม อยู่ทำไมทำไม
แตก
บาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอสัตว์มึงไม่ได้ดังเพราะเพลงมึงดังเพราะด่าคนอื่นอ่ะ วิวกูวันละล้านเฉลี่ยมึงวันละหมื่นอ๋อก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึง
อย่างนั้นมันก็มีประโยชน์อะ
ดีนะไม่เจอหมัดแตกเลยนะ
คุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ห่างกันคนละชาติแม่แรปไปดีทำไมต้องเอะอะทั้งวงการเขารู้มึงเกะกะโดนเด็กด่าอยากรู้มึงเจ็บปะอยู่หน้าเฟซทำไมชอบ
ก็น่าใจดี เป็นแบบกูแน่เลย
น้องตาม
เหน็บอะที่มึงดีดก็ยังไม่เจ็บนะมีแบบแรงแรงกว่า
เฮ้ยมีวุฒิอีกเหรอ
น้องอีหมัดอีหมัดประมาณนี้
นี้ปะนี่ยังโอนมาแล้วนะคะที่มึงต้องการคืออย่างนี้ชา
โคตรเหรอน้องชาย
จะพูดอะไร
เสียแรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมารยาทอยากได้
เออพี่นั่นก็เห็นต่าง
ใช่เหรอ